ว้าว หลนแหนม อุ้ยของโปรดเลยนะเนี่ย ทำไมน่ากินอย่างนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ทำกินได้อร่อยง่ายๆ by Popla นะคะ วันนี้เราจะมาทำหลนแหนมกันค่ะ หลนแหนมแสนอร่อย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
หลนแหนมค่ะ เราจะมาทำหลนแหนมกันนะคะ เป็นเมนูเครื่องจิ้มนะ อย่างเมนูหลนแหนมอันนี้นะคะ สูตรมันทำง่ายมากๆเลยค่ะ เราจะใส่หมูบดนะกับแหนมลงไปต้มกับกะทิ แล้วเราก็จะใส่พวกเครื่องเคราต่างๆ พวกหอมแดงพริกชี้ฟ้าอะไรเงี้ยลงไป แล้วเราจะกินคู่กับผักสดค่ะ ใครที่ยังไม่เคยนะคะ ต้องลองเลยนะคะ ต้องลองเลย เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้เราจัดอ่า เราจัดเครื่องเคียงไว้แล้วนะคะ ก็จะมีแตงกวานะคะ ผักกาดขาวนะคะ อันนี้จะเป็นหอมแดงนะคะ เราหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกชี้ฟ้านะคะ อันนี้ค่ะ พริกขี้หนูนะ แล้วก็เกลือค่ะ นี่น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็กะทิค่ะ แหนม อันนี้แหนมที่เราทำเองไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำเลย แล้วก็หมูบดค่ะ นี่หมูบดก็คืออันนี้เราทำเป็นถุงๆไว้ค่ะ เรากินแล้วก็หยิบมาทีละถุงทีละถุงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นพริกชี้ฟ้ากันนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ นี่ก็คือเอาวัตถุดิบในตู้เย็นที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ เอามาทำกินนะคะ กินกับผัก ก็จะอร่อย ไม่น่าเบื่อค่ะ เป็นเหมือนเป็นเครื่องจิ้มอย่างหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พริกนี่เราก็จะเด็ด เราหั่นกัน แหนมของเรา หลนแหนมของเรา โอเค เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยนะคะ เรียบร้อยละเครื่องเคียงเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเราหั่นแหนมไว้ละเดี๋ยวเราไปต้มกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะคะหลนแหนมของเราเราจะใส่กะทิลงไปในหม้อเลยนะคะ อ่าในกระทะของเรานี่แหละ ใส่กะทิแล้วเดี๋ยวเราจะรอให้มันเดือดนะคะเดือดนิดนึง แล้วเราถึงจะใส่หมูบดของเรานะคะที่เราเตรียมไว้นะคะเครื่องเรา เดี๋ยวรอเดือดนิดนึงนะคะ พอเดือดแล้วเราใส่ลงไปเลย เราก็จะใส่แหนมของเรา เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันนะคะ เราคนให้เข้ากันนะคะเราจะใส่หอมแดง หอมแดงกับพริกชี้ฟ้าของเรานะคะเครื่อง หอมจังเลย เดี๋ยวเราปรุงรสเลยค่ะ เกลือกับน้ำตาลปี๊บของเรานะคะ เราคนไปเรื่อยๆเลยนะคะโอ้โห น่ากินมากๆเลยหล่นนี่ของโปรดเลยนะคะ น่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเราจะรอให้เดือดนะคะให้เดือดก่อน เดือดแล้วเราก็จะปิดไฟ แล้วเราถึงจะมาตักใส่ถ้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะมาโรยพริกขี้หนูของเราค่ะโอ้โห น่ากินสุดๆเลยค่ะ หลนแหนม ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ เนาะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยนะคะ ว้าวหลนแหนม โอ้ยของโปรดเลยนะเนี่ยทำไมน่ากินอย่างนี้
อย่าลืมไปลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันนะคะ ช่องทำกินได้อร่อยง่ายๆ by Popla ค่ะ รักษาสุขภาพดูแลตัวเองกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ